สวัสดีครับ วันนี้ผมกับผมต้า T Auto Shop ครับ วันนี้ผมจะพามาดูนี่ครับ Jazz GK นะครับ 2019 ตัวนี้เป็นตัว RS ตัวท็อปเลยนะครับ คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่ครับ เพื่อให้มีฟังก์ชันเพิ่มมากกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาเครื่องเล่นเป็นแบบไหน ฟังก์ชันต่อไปนะครับโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าเครื่องนี้ดูนะครับ กดเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวเรากดรับสายผ่านตัว สวิตช์นะฮะ สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ ถ้ารถท่านใดไม่มีนะครับก็กดรับที่หน้าจอได้เลยนะครับผม นี่ผมกดรับไป เห็นไหมฮะ กดรับกดวางสายนะครับ นี่ได้ปกตินะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันคร่าวๆนะครับ ฟังก์ชันหลักๆที่ในตัวแท็บเรามีนะครับผม แล้วก็ ฟังก์ชันถัดไปผมจะพาไปดูฟังก์ชันการปรับเสียงนะฮะ การปรับเสียงตัวนี้ทำได้ค่อนข้างเรียกว่าเยอะพอสมควรเลยนะ นี่ครับ เนี่ยครับเขาตั้งค่ามานะครับ ตั้งค่าเสียงนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตั้งค่าแบบปกตินะครับ equalizer นี่ฮะจะปรับเอง หรือว่า จะปรับแบบนี้นะฮะ low mid bass ตัวนี้ก็ปรับได้หมดนะครับ แล้วแต่เราชอบเลย แล้วก็นี่การตั้งค่าขั้นสูง ตัวนี้สามารถดึง time delay ได้ ตัดความถี่ได้นะครับ ปรับทำกับทางร้านเราเนี่ย เราปรับตั้งให้เสร็จสรรพหมดเลยนะครับผม แต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้ปรับตั้งนะครับ อันนี้เราต้องปรับตั้งอีกทีหนึ่ง นี่การปรับเสียงฟังก์ชันต่อไปนะครับ รถคันนี้นะครับ กล้องเดิมโรงงานเนี่ย จะสามารถปรับได้อยู่ 3 ระดับนะครับ ผมเปลี่ยนเครื่องเล่นตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ผมมีชุดปลั๊กตรงรุ่นสำหรับปรับ 3 ระดับนะครับ ของทางร้านนะครับ เสียบปลั๊กตรงรุ่นได้เลยนะครับ ไม่มีตัดต่อสายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับผม ผมใส่เกียร์ถอยไปแล้วฮะ มีเส้นบอกระยะนะครับ เห็นไหมฮะ เส้นบอกระยะเนี่ยสามารถ adjust ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชัน adjust ไอตัวเส้นปรับระยะนะครับ เนี่ย อันนี้แบบซูมนะครับ แต่ลูกค้าเขาใช้แบบนี้นะครับ เขาชินกับแบบนี้ ตัวนี้แบบมุมมองปกตินะครับผม นี่แบบซูมแล้วก็แบบนี้ นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นมุมตั้งลงมาใกล้ ขนานกับตัวรถเลย ให้เราดูนะครับ อันนี้เส้นนี้ผมก็ตั้ง ปรับตั้งปรับจูน ปรับเส้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปรับมุมได้เหมือนเดิม ทุกอย่างทำได้เหมือนเดิมหมดของที่เครื่องเล่นเดิมมีนะครับ จะไม่มีการตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมมีรูปให้ดูตอนท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฟังก์ชันปรับกล้องเมื่อกี้ที่ผมจะพาไปดูการปรับนะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็เข้ามา เนี่ยไม่ใช่ เดี๋ยวนะโทษทีครับ เข้ามาหน้านี้ก่อนนะฮะ เข้ามาตั้งค่านะครับ ตั้งค่าแล้วการช่วยเหลือการจอดนะครับ อันนี้เป็นการปรับตั้งกล้องถอยนะฮะเนี่ย กล้องแล้วก็แสดงไกด์เนี่ยแล้วก็ปรับเอาตามนี้ได้เลย ซ้ายขวาบนล่างขึ้นลงก็ เราชอบแบบไหนก็ปรับกันได้นะครับ นี่ไม่มีอะไรมาก ต่อไปนะครับเรามาดูฟังก์ชัน Android นะครับว่า Android เนี่ยแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับเหมือนแท็บเครื่องนึงเนาะแล้วก็ใครถนัดเซียน Android เนี่ย น่าใช้งานง่ายครับ ก็คือใช้เหมือนแท็บเครื่องนึงนี่ฮะ กดเข้ามาดูนี่ได้เลยโหลด Play Store โหลดแอปที่เราชอบออกมา แต่แอปที่เครื่องมีให้นี่ฮะ ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าเราดูอะไรบ่อยฮะเรากดออกมาได้นะ นี่ครับ จิบมาวางตรงนี้ได้ง่ายๆนะ นี่ ถ้าเราใช้บ่อยใช้บ่อยตัวนี้ใช้ฟังเพลง ก็กดออกมาไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับ อะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้ก็เอาไว้ข้างใน อะไรที่ใช้บ่อยก็ดึงออกไว้ข้างนอกได้นะครับ ง่ายๆ ต่อไปนะครับผมจะมาดูพามาดูฟังก์ชัน Google Map นะครับ สามารถใช้ Voice Control ได้นะครับ ง่ายครับ สะดวกต่อการใช้งาน เราก็กด พูดเป็นเสียงเลย T Auto Shop เชียงใหม่ นี่ฮะ พูดเสียงเราแป๊บหนึ่งฮะ เนี่ยระบบขึ้นมาแล้วนะ เราก็ขึ้นมาก็กดนำทางได้เลยครับ ใช้งานเหมือน Google Map ในโทรศัพท์เราเลย นี่ครับ ง่ายๆครับ ไม่ยาก ไปก็ดูพาไปดู YouTube ครับ กดเข้าไป YouTube เนี่ย search มาก็กดเข้าไปง่ายๆครับ ถ้ามีตัวนี้ อย่างถ้ามีบวก70ที่ผมเลือกเมื่อกี้นะครับ เวลาเรากด next นะฮะ เปลี่ยนเพลงอะไรเงี้ย เรากดผ่าน ตัวนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกัน เนี่ยเห็นไหมฮะ ที่บวก70เรากด next ผ่าน multifunction ได้นะครับ ก็สะดวกต่อการใช้งานหนึ่งอย่างครับ บางทีเพลงนี้เราไม่ชอบฟังอะไรเงี้ย แล้วก็ กดไปเลย ต่อไปนะครับ ถ้าเราแบบ อยากให้คนนั่งข้างเขากด search เขาขี้เกียจเอี้ยวตัวมากดนะครับ มันลำบาก แล้วก็ถอดจอเลยครับ กดปุ่มตรงนี้นะฮะ ง่ายๆ กดออกมา แล้วก็ให้คนนั่งข้างนะครับ กด search ได้เลย ง่ายๆ search เสร็จปุ๊บก็ เอามาใส่ที่เดิม ได้เลยจะมีตัวล็อกนี่เห็นไหมช่องสองช่องนะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ นี่กดเข้าไปเบาๆ แค่นี้นะครับ ตอนนี้มีฟังก์ชัน dimmer อยู่แล้วนะครับ เวลาเราเปิดไฟหน้าบางคนกลัวแยงตานะ แสงก็จะ drop ลงมานิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มัน drop เยอะใช่ไหมฮะเราก็นี่ลงมานะครับปรับได้ นี่ปรับเองได้ เพราะว่าเราดูวิดีโออยู่แล้วมันมืดมากแล้วก็อยากลดแสงก็ปรับนี้ได้ครับง่ายๆครับ ใช่เนี่ย นี่ฟังก์ชัน เวลานี้ก็คือตาม GPS เลยครับตั้งค่าก็ตั้งค่าเหมือน Android ปกตินะครับบางคนเนี่ยใช้เป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอื่นนะครับ นี่ กดเข้ามาตั้งค่านะครับระบบวันเวลาภาษาเนี่ย ตั้งค่าเหมือนโทรศัพท์ Android ไปเลย นี่ครับง่ายๆไม่ฟังเพลงก็กด Sort Off ไว้นะฮะ หรือว่า Power Off อันนี้ก็ปิดระบบไป เห็นไหมฮะ ก็ได้ทำได้หมดทุกอย่างนะครับ ค่อนข้างใช้งานง่ายหน้าจอใหญ่คมชัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่มีการตัดต่อสายไฟในรถนะครับรถจะไม่หมดประกันนะครับผมยังไงคลิปนี้ผมขอฝากกันไว้ด้วยนะครับช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด Subscribe นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาให้ดูอีกเดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ